ครับรายงานสถานการณ์ตอนนี้พม่าเป็นไงบ้างครับ
โอ้ พี่พม่าใช่ไหม
ย่ำแย่
ใช่
โอ้
เป็นไงบ้างตอนนี้พม่า
เฮ้ยยังไงผมพูดยังไงก็ถูกว่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนที่เคารพรักน่ารักทุกคนเนาะครับเนาะพี่น้องคงสิได้ติดตามข่าว ประเทศพม่าเนาะพี่น้องเนาะที่กองทัพ ทหารกับกองทัพประชาชนเนาะพี่น้องเนาะที่ได้สู้รบกันแล้ว ก็มีคน พม่าเนาะพี่น้องเนาะที่เราได้ออกมาเว้า เรื่องที่การใช้ชีวิตและก็เหตุการณ์ในบ้านเมืองเขาเจ้าในปัจจุบันนี้เนาะเพราะว่าเราน่ะได้มาอยู่ในประเทศไทยแล้วเราได้ข้ามมาอยู่ในประเทศไทยแล้วเนาะเราก็เลยได้เว้าได้เลยกล้าเว้าได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วมื้อนี้เหตุการณ์ในบ้านเมืองเขาเจ้าน่ะมันเป็นอิหยังมันคือเกิดเรื่องแนวนี้ขึ้นนะพี่น้องเนาะขัดผลประโยชน์อิหยังกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ผมก็ได้เอาคลิปมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันกับคนบ่ทันได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคลิปเราได้อธิบายเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองของลาวเนาะแล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆนานาของลาว แล้วก็ประชาชนหลายๆ คนเนาะที่ใช้ชีวิต แต่ละมื้อนี่มีจุดเสี่ยงส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งคลิปนำละ
ครับรายงานสถานการณ์ตอนนี้พม่าเป็นไงบ้างครับ
โอ้ พี่พม่าใช่ไหม
ย่ำแย่
ใช่
โอ้
เป็นไงบ้างตอนนี้พม่า
เฮ้ยยังไงผมพูดยังไงก็ถูกว่ะ
พูดเลย
พูดเลยพูดเลย
พูดยังไงมันไม่ได้แล้ว
พูดเลยครับ
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
เลยสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้าง
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ลูกพี่ก็รู้อยู่แล้วผมลูกพี่ยังไง
พูดเลย
พูดไม่ได้ลูกพี่พูดดิ
พูดเลยพูดได้
พูดได้
ไม่ที่บ้านนะ ถ้าประชาชนยังไม่อยู่
อ๋อมันเป็นเพราะอะไร
ไม่มีที่อยู่แล้ว
ที่ใช่ ที่ทุกคนเป็นแบบนี้แหละ เวลา เก่งเข้ายังไงมัน ยากที่สุด
ใช่เจ็บไข้ได้ป่วยยากที่สุด
ใช่ครับ
รักษาอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้ แม่พ่อที่บ้าน
ประชาชนทุกคนก็เป็นคนจงมาแล้ว
ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้ครับ
แล้วยังสู้รบกันอยู่ป่ะ
สู้อยู่ครับ
สู้อยู่
สู้อยู่ทุกที่
ทุกที่ไง
อ๋อ
สู้แล้ว
แล้วเป็นไงบ้าง
แต่ว่าสู้ได้ไหมยังไม่รู้เหมือนกัน
คือว่า กะเหรี่ยงสู้กับทหารพม่า
โอ้กะเหรี่ยงไม่ใช่ พม่าทุกคน
พม่าทุกคน
ประเทศไทยอ่ะไม่ใช่ประเทศพม่าไม่ใช่ว่ากะเหรี่ยงไม่ใช่ว่ากะเหรี่ยงอย่างเดียวนะ พม่ามี ประเทศหลายจังหวัดหลายที่ใช่ไหม ที่ประเทศไทยก็พี่มีอยู่ใช่ไหมภาคใต้ใช่ไหม ไป อีสานมีอยู่
ใช่
พม่าก็เป็นเหมือนกันครับ
อ๋อ
สู้ทุกคน
สู้กัน
สู้กันแต่ว่าได้ไม่ได้
เอาชัยชนะ
ก็คือว่าเหมือนกับว่า ทหารสู้กับประชาชนอะไรประมาณ
ใช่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 ครับ
ใต้เนีย ทุกที่เลย
ทุกที่เลยครับ ว่าแต่ว่า
สู้รบกันอะ
คนฉัน อะไรวะ พูดยังไงก็ถูกอะ
ไปนู้น
ก็พูดมาสิ
ไปนู้น ไปนู้น นู้นกับป๋า
แต่ว่าผมพูดจริง
ก็พูด พี่ก็พูดมาสิ
ๆ ถ้าพูดจริงๆ นะ
พูดจริงๆ เลย
ที่พม่า
မင်းအောင်လှိုင် จำได้ မင်းအောင်လှိုင် စောက်သုံးမကျဘူး
ผมใช้สมองใช้แค่ไหน เขาจะได้ ใช่ไหม
ใช่
ถ้าคนมันใช้สมองว่าเป็นคนดิบๆ ใช้ไม่ได้ แค่นี้แหละ
ใช่
แค่นี้ก็จบนะ ผมพูดอะไรกันว่าผมไม่รู้จริงๆ <laughs> ผมพูดภาษาไทยผมไม่เก่ง
แล้วเขารบกันเพราะอะไรอะ
พูดแบบนี้แหละ
แล้วมันสู้รบกันเพราะอะไร พม่า
อะไรวะ ที่ประเทศพม่า ที่พม่า
นายก นายกไง
นายก
เขา
แปลว่าอะไร นายก
เขาอยู่อะไรวะ นายก ถ้าผมชอบพี่ที่มันเป็นสูงเบอร์หนึ่ง ใช่ไหม แต่ว่าคนที่ไม่ชอบผมเบอร์ 2 แต่ว่าพี่ชอบผมคนนี้ พี่ไง
น้ำท่วมหมดแล้ว
น้ำท่วมด้วย
น้ำท่วมนะ เขาเหมือนนี่วะ
น้ำท่วมอีก
น้ำท่วม
ท่วมใหญ่อีก
ก็ขนาดบ้านเรายังท่วมเลยอะ บางคนก็ไม่มีบ้านอยู่ บางคนเขาลำบาก
ผมพม่าเวลากลับบ้าน ใช่ไหม กลับบ้านก็หากินที่ไหน ที่ไหนก็ไม่ได้
แต่ถ้า
ใช่
ผมอยากจะฝากบอกพวกพี่ๆ นะ มาอยู่ประเทศไทยอ่ะ
ใครช่วยได้
อย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้ประเทศผม แค่นั้น ไอ้พวก
ใช่
เด็กอะไรนะที่มันไปอยู่อะไรนะ สวนหลวง ร.9 อ่ะ พี่รู้จักปะ ไอ้ที่มันไปชุมนุมอะไรอ่ะ
ผมรู้อยู่
รู้จักปะ
รู้จักครับ
ฝากบอกนะว่าอย่าไปทำอย่างนั้น มันไม่ดี
ใช่ ผมรู้อยู่ ตอนแรกผม พี่รู้จักไม่รู้นะ ที่มาพม่า ประมาณ 300 คน 400 คน เขาคุยกับไอ้ที่
เออ ใช่ ถูกเนี่ย
ใช่ไหม
นั่นแหละ
ถูกต้อง
ผมบอกอย่างหนึ่ง เขาทำแบบนี้ถูกไหม
ไม่ถูก
ตัวเองผิด
มันทำไม่ถูก
ใช่
ตัวเองผิด
ใช่
อันนี้มันไม่ใช่ว่าประเทศพม่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อันนี้ประเทศไทย
ถูก
ประเทศไทยก็มีปัญหาอะไรมันเขารู้จักไหม
ใช่
ใช่
แค่นี้ก็จบ
ใช่
ผมไม่อยากพูด <laughs> ไม่พูดเลย แค่นี้แหละ
โอเค รู้เรื่อง
ใช่ไหม
บอกเลย ประชาชนไม่มีใครชอบอะ ทำไมอยู่ต่อ อยู่ต่อ
พูดแบบนี้
ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ် อยู่ต่อหลายรอบเลยเนี่ย ไม่อายเหรอ
ทุกประเทศอะ
บอกเขาเลย บอกเลย
มีปัญหา
มีปัญหาหมดแหละทุกประเทศอ่ะ
ทุกประเทศมีปัญหาหมดเลย ผมพูดอย่างนี้มาผมพูดไม่ได้
พี่น้องเบิ่งคลิปลาวแล้วเป็นจั่งใดครับพี่น้อง เพราะว่าในความคิดเห็นลาวก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าในบ้านเมืองเขาเจ้าเฮาก็บ่ฮู้ลึกตื้นหนาบางส่ำใดนะครับ เพราะว่าในจุดที่เฮามุมมองเบิ่ง เฮาก็ว่า เออ บ้านเขาเจ้าก็ บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นเนาะ เฮาก็เบิ่งว่าเขาเจ้านี่ได้ขัดผลประโยชน์หยังกันเนาะ คือผิดเถียงกัน สู้รบกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ฮู้อีหลี แต่ว่าผู้ติดตามอีหลีน่ะก็คือฮู้เบิดซุอย่างเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นก็บ่อยากออกมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันคนละประเทศนะ คนละบ้านคนละเมืองอีก เฮาก็ได้แค่จอบเบิ่ง บางคนเพิ่นก็ว่าช่วงก่อนๆ เนาะ ก็มีทหารกะเหรี่ยงเพิ่นออกมาเว้าเนาะว่าบ่อยากให้คนไทยเฮานี่ไปยุ่งกับศึกนี้เนาะ เพราะว่าอยากให้คนไทยนี่แบบว่าบ่อยากให้เปื้อน บ่อยากให้อิหยังนะ แบบว่าอยากให้แค่คนไทยนี่ เวลาคนที่เขาเจ้าได้รับผลกระทบ เช่นประชาชนน่ะนะ อยากให้คนไทยนี่ซ่อยประมาณนี้นะ ตอนหนึ่งนะ ที่ลาวได้ออกมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ อย่าปิดด่าน อย่าปิดหยังนี่ ประมาณนี้แหละ ตอนนั้นก็ได้ แต่ว่าเฮาก็ได้แต่ติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็เข้มข้นไปเรื่อยๆ น่ะนะ บ่ฮู้ว่า โอ้ เขาเจ้าสิหยุดมื้อใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าต่างคนเพิ่นก็บ่ยอมนะ ต่างคนก็มีผลประโยชน์ของไผมันเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นก็อยากรักษาในจุดๆ นั้นเนาะพี่น้องเนาะ ที่ผู้หนึ่งบัดอยากได้ ผู้หนึ่งบัดบ่อยากให้นี่ เพราะว่าในนี่มันเป็นของประชาชนทำมาหากินนะ ประมาณนี้แหละ คือปัจจุบันนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีนายทุนนายหยังเข้ามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ ผู้หนึ่งก็อยากได้ผลประโยชน์เนาะ อยากมีเงินมีคำเนาะ ประมาณนั้น ก็คืออยากให้นายทุนน่ะลงมาเอานั่นนี่ในจุดๆ นั้น แต่ว่าก็มีประชาชนเฮาเนี่ยบ่อยากยอม เพิ่นก็ลุกขึ้นมาสู้เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ ที่ผมได้ฮู้มานะ เพราะผมก็ติดตามข่าวตลอดแหละว่าเขาเจ้าเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮาก็บ่ได้เว้าก้าวก่ายเขาเจ้าบ่ได้เนาะ แต่เฮาก็มาเว้า เอาคลิปเอาหยังมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่องของบ้านเขาเจ้าประมาณนี้ ที่คนพม่าเพิ่นได้อพยพเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนาะ แล้วเพิ่นก็ได้เล่าเรื่องประสบการณ์การใช้ชีวิตของคนพม่าอยู่ในประเทศพม่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ออกมาเว้า โอ้ หลายอย่างหลายแนว ทีแรกเพิ่นก็บ่กล้าเว้าเด้ ทีแรกลาวก็บ่กล้าเว้า เพราะว่าลาวก็ย้านในจุดๆ นั้นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็สิบ่ย้านพี่น้องครับ ถ้าว่ามีคนมีอิทธิพลแล้วก็มีอำนาจเนาะ เฮาก็ได้แค่เบิ่ง ก็คือบ้านทางฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือประชาชนนี่ก็เว้าหยังบ่ได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ให้สิทธิกับกฎหมายบ้านเมืองคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือทางลาวก็ได้ ก็เพราะว่าเขาเจ้าก็เว้าเรื่องกฎหมายกฎหยัง แต่ว่าประชาชนเฮานี่ก็ เฮาก็เฮียนน้อยว่าแล้วก็ได้ ความฮู้บ่ค่อยหลาย ก็สิไปผิดไปเถียงกับเจ้าหน้าที่กฎหมายบ่ได้อีกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เบิ่งติดตามนำกันพี่น้องว่าเหตุการณ์บ้านเมืองเขาเจ้าเป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ เฮาก็ได้เบิ่งห่างๆ นี่แหละ เพราะว่าหลายๆ ประเทศเพิ่นก็จอบเบิ่งคือกันเนาะ เพราะว่ามันก็บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นดอกเรื่องแนวนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเกิดขึ้นแล้วมันก็มีสร้างความเสียหายหลายอย่างหลายแนวให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในจุดๆ นั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็คิดว่าแต่ก่อนนะ เขาเจ้าผ่านจุดนี้มาได้จั่งใดเนาะ ก็ถ้าเบิ่งในจุดๆ นั้นที่เขาเจ้าสิผ่านมาได้เนาะพี่น้อง ว่าเขาเจ้าสิผ่านได้แนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องมีคนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอม ประมาณนี้มันจั่งสิยุติได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็อยากได้สิทธิของเฮาคืนในจุดๆ นั้น เฮาก็บ่อยากให้มันสูญหายไปให้นายทุนนายหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาเสียผลประโยชน์ เพราะว่าในบ้านเขาเจ้ามันมีอันนั้นพี่น้อง มันมีแร่นั้นแร่นี้หลายคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดึงดูดนายทุนหลายประเทศได้ ก็คือเฮาเห็นๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็ข่าวก็ออกมาเลยเนาะ คลิปหยังก็หลายอย่างหลายแนว แต่มันรุนแฮง เอ้ย รุนแฮง รุนแฮง ออกเผยแพร่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ที่ออกเผยแพร่ได้ก็มีเล็กๆ น้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ บางคนติดตามเพิ่นก็ฮู้อีหลีหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คงสิเข้าใจกันเนาะพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องครับ ให้การสนับสนุนบ่าวก้องคือกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ